เก้าสิ่งที่ควรพกไว้ติดตัวช่วยเสริมดวง เงินทอง โชคลาภ เงินเข้ากระเป๋าตุงทุกวัน สำหรับทุกท่านที่มีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภและพลังอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันนี้เราขอเสนอแนะนำความเชื่อที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เก้าวิธีนี้ที่สามารถช่วยส่งเสริมชีวิตได้ดียิ่ง เพิ่มพูนโชคลาภ เสริมดวงชะตาชีวิตทำให้มีความโชคดีเข้ามาให้กับชีวิตมากยิ่งขึ้นมากมายได้เลยทีเดียว โดยขอแนะนำให้ท่านทำตามเก้าวิธีมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ควรพกคริสตัลสีเหลืองทองติดตัวเอาไว้ เพราะเป็นเครื่องรางที่จะช่วยส่งเสริมบารมีเกี่ยวกับการเงิน สร้างความมั่นคง เพิ่มพูนพลังมหานิยม ดูดโชคลาภ โดยสำหรับเวลานอนตอนกลางคืนนั้นให้วางคริสตัลนี้ไว้ใต้หมอนก็จะดีมากๆสอง หากมีโอกาสไปไหว้สักการะพระศรีวลีจะเป็นการดีมาก เพราะเชื่อกันว่าพรใดที่ขอมักจะได้ผลเสมอ และชีวิตก็จะมีความก้าวกระโดด มีความราบรื่นมากยิ่งยิ่งขึ้น ฉะนั้นยิ่งถ้าหากมีพระศรีวลีพกติดตัวบูชาไว้ ถือว่าจะทำให้รวยมากยิ่งขึ้นสาม หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำอยู่เสมอ จะช่วยส่งเสริมทำให้ชีวิตมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้า มารร้ายไม่กล้าเข้าใกล้ อุปสรรคใดๆไม่กล้าเข้ามากล้ำกลาย สิ่งไม่ดีใดๆอาจมารายหายไปได้ หายไปหมดได้สาม การทำบุญทำทาน โดยช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยส่งเสริมพลังอำนาจในเรื่องของการเงินได้ โดยเฉพาะการทำบุญทำทาน ด้วยการแบ่งปันอาหารให้กับชีวิตของสัตว์ ถือว่ามีอานิสงส์มากห้า หมั่นอุทิศส่วนบุญกุศลกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยเฉพาะถ้าหากผู้ใดเป็นคนที่หาเงินมาได้ เท่าไหร่ก็หมด ฉะนั้นยิ่งควรหมั่นอุทิศบุญกุศลเหล่านี้เป็นประจำ เพราะแสดงว่ายังมีเจ้ากรรมนายเวรคอยจ้องกำลังติดตามตัวอยู่หก การดื่มน้ำ การดื่มน้ำจากตู้กดน้ำของธนาคาร เนื่องจากธนาคารถือว่าเป็นแหล่งเงินทองชั้นเยี่ยม ดังนั้นการดื่มน้ำจากธนาคาร หรือเรากรองน้ำจากธนาคารมาใส่ไว้ที่บ้านเรา มาใส่ไว้ที่ถังเก็บน้ำก็ได้ จะถือว่าเป็นการเติมเต็มความมั่นคงให้กับตัวเราเอง และเป็นการเติมเต็มความมั่นคงให้กับทุกคนผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน เจ็ด พยายามเก็บซองอั่งเปา เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ เพราะเนื่องจากทำให้ผู้นั้นมีโชคลาภเพิ่มมากขึ้นได้ตลอดปี ซึ่งเรื่องนี้ใครๆเขาก็ทำกัน แปด หมั่นตรวจดูชะตาชีวิตของเราเกี่ยวกับการเงินอยู่เสมอ ว่าในช่วงนี้เราเป็นอย่างไรบ้าง หรือควรมีสิ่งของมงคลอะไร ที่ควรติดตัวแล้วจะได้โชคลาภ เก้า ถ้าเราได้เงินก้อนโตมา ควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งเข้ากระเป๋าเราก่อน ที่จะไปนำเข้าธนาคาร หรือก่อนที่จะนำเงินไปใช้อย่างอื่น เพราะเนื่องจากคนโบราณเชื่อถือกันว่าการนำเงินเข้ากระเป๋าของเราก่อน จะเป็นการเพิ่มโชคลาภ จะเป็นการเพิ่มโชค เพิ่มลาภ เพิ่มดวง เสริมสิริมงคล และนอกจากนี้สำหรับวันขึ้นปีใหม่ของไทยบ้านเราในช่วงเดือนเมษายนของปี ถือว่าเป็นวันที่ดี มีเคล็ดลับมงคลก็คือ ควรนำเงิน เก้าร้อย บาท หรือ เก้าพัน บาท ใส่ไว้ในกระเป๋าเงินของเราตลอดคืน สิ่งนี้จะส่งผลทำให้มีพลังอำนาจของกระเป๋าเงิน ช่วยสามารถเรียกเงิน เรียกทองให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกได้ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ